พันสิบห้านะครับ ลิเวอร์พูลทัวร์ครับ เป็นจักรพันธ์พรใสและไพฑูรย์นวลภักดีนะครับริกกี้แลมเบิร์ตครับ
ผู้ตัดสินได้แก่อลงกรณ์ฝีมือช่างนะครับโดยมีคุณชัยโชคผู้พวงเป็นผู้ควบคุมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกจะเป็นอย่างไรบ้าง เพิ่งจะได้ตัดสินคู่แบงคอกในที่ผ่านมานะครับเกมเริ่มแล้วนะครับ
ลูคัสเลว่าครับแล้วก็ซิมงมิโยเล่คนหนึ่งด้วย
หัวทางขวาของลิเวอร์พูลครับขวาเติมขึ้นมาโดยโจโกเมสล็อกล็อกมาให้เกี่ยวส้นโอ้โห ของมาโควิส
นาทีครึ่งครับได้ลุ้นยิงเข้ากรอบแล้วครับโอ้โหจังหวะ ตวัดด้วยส้นเท้านะครับของลาซ่ามาโควิชครับ ไขว้หลังครับปีกชาวเซอร์เบีย จังหวะเติมขึ้นมาของแบ็คขวาดาวรุ่งวัยสิบแปดปีครับโจโกเมสเข้ากลางมานะครับไขว้หลังยิงเลยครับมาโควิชแต่ว่าตรงตัวของวรุษนะครับ
เตเซล่า <laughs> ระเบิดพลิกได้แต่เซล่าได้ต่อทางขวาให้ให้มาที่มาโควิส หลุดแล้วแล้วก็ถึงประตูต่อศูนย์เลยครับ
โอ้โหลาซ่ามาโควิชครับก่อนหน้านี้ประมาณนาทีเดียวครับเพิ่งมีโอกาสไขว้หลังไปนะครับคราวนี้หลุดเดี่ยวนี่โอ้โหโชว์ความนิ่งเลยครับมาโควิชครับแค่สามนาทีครับลิเวอร์พูลไม่ขาดครับในแดนกลางของ True All Star นะครับ โอ้โหปล่อยให้ เตเซราครับจ่ายมาได้ครับแล้วมาโควิช หลุดเดี่ยวครับ speed หนีมิก้าชูนวลศรีนะครับก่อนจะแตะหนีวรุษเมฆมุสิกครับแล้วก็ตวัดลูกนี้ก็คุมบอล กลิ้งเข้าประตูไปได้ครับ
ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเร็วนะครับแต่จังหวะ เตือนไปแล้วหนึ่งครั้งของลาซามาโควิชตอนนี้เกมเกมนั้นต่อ บอลของทาง มาก็มาติดวิสดอมแล้วครับบอลที่ลูคัสเซว่า มาโควิชพลิกโอ้โหพรวดอย่างนี้อาก็หักเข้ามาว่าไปฉลับในตรงนี้ยังตามมาโอ้โหบอลถึงก่อนก่อนที่เจ้าเตสลาจะทำอะไรได้ครับ
โอ้โหเจ้าเตเซราครับปีกวัย ยี่สิบสอง ปีชาวโปรตุเกสครับคราวนี้แตะไม่ผ่านวรุษเมฆมุสิกนะครับ โอ้โหจังหวะที่เสียประตูนี่ หยุดมาโควิชไม่อยู่ครับ คราวนี้มาโควิชโอ้โหพลิกลอดขามิก้ามาเลยนะครับแล้วจ่ายตัดไปติดประทุมนิดนึงครับอ่าก็เลยทำให้วรุษเนี่ยยังออกมาถึงบอลทันนะครับที่จะเดินตามรอยของสตีเวนเจอราร์ดได้นะครับหมายเลข สี่สิบหก ของทีม
บอลซ้ายของทัวร์ Star โดยปิยชาติข้ามฟากข้ามมาจักรพันธ์โฉบทันนะครับมาดูจังหวะนี้ของจักรพันธ์แถวสองมี ยังไม่ให้รอรอแล้ว จังหวะมันสวนทางกันพอดีก็เลยทำให้ไม่ได้อะไรครับ
โอ้โหจักรพันธ์พรใสครับไปไปจ่ายยัดตัวครับโอ้โหสรวัตรมาถึงก็แต่งบอลไม่อยู่เลยครับ
ครับ
โอ้โหบอลเพื่อนให้มาแรงขนาดนี้แต่ว่าจังหวะแรกหลุดกับดักล้ำหน้ามาได้นะครับจักรพันธ์ แล้วต้องรอครับรอตัวเติมนะครับ เจอกับวิสดอมแล้วเนี่ยครับโอ้โหไปจ่ายยัดตัวสรวัตรมากไปหน่อยครับ
ดูใจมันจะให้รณชัยนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่สรวัตรอยู่ที่ลูก สัญญาณมา ปัง เป็นจักรพันธ์พรใสครับที่ได้ปั่นแต่ว่าก็ยังยังตีเสมอไม่ได้
ฟรีคิกของ เจ้าบอลครับจักรพันธ์พรใสครับ กดไม่ลงนะครับลูกนี้ยิงแบบใส่ๆครับกะให้ฮุกแต่ว่าบอลโด่งไปหน่อยครับไปตกหลังประตู ก็เป็นจอมฟรีคิกในโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วด้วยนะครับ เจ พี เซเว่น ครับเสียดายครับ รอยบาพรีเมียร์ลีกครับ
เกมนั้นต่อที่ลูคัสครับบอกลิเวอร์พูลระเบิด วนวนหักข้อให้กับทางรอสรอสซิเตอร์เปิดมาถึงแดนดี้อิงโอ้โห
แล้วซ้ำโอ้โหข้ามคานครับ
แล้วซับ
จังหวะตามมายิงของเจ้าเตเซร่ากดไม่ลงครับโอ้โห ไม่ได้ออกแรงมาพักหนึ่งครับวรุษแต่ว่ายังช่วยเซฟเอาไว้ได้นะครับ จังหวะบอลทะลุช่องลูกนี้มาน้ำหนักเยี่ยมมากครับสอดมาจากแนวหลังไม่ล้ำหน้านะครับแล้วอิงส์หมุนตัวยิงครับ จับแล้วกดแต่ว่าไม่ผ่านตัววรุษนะครับ ยิงไม่ห่างตัวเท่าไหร่ครับแล้วเตเซร่าโอ้จังหวะยิงซ้ำไป โดนวรุษเป็น double save ครับ
ครับฉลับวรุษออกไปครับเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล ยังไม่ได้ประตูที่สองแล้วครับ ลูกเตะมุมมาที่เสาแรกบอลถึงเสาสองตรงนี้โอ้โหต่อต่อที่ยิง ได้รับของทางชัว Star ไปพลาดอาจจะ อาจจะไม่ได้
ดูอีกทีนะครับโอ้จังหวะมาตก
อ๋อ
อ๋อ
ซาโก้
ซาโก้ตกที่หน้าขาและจังหวะแย่ในผู้รักษาประตูวรุษออกมาหาก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับผู้ตัดสินมองว่าฟาวล์ครับ ก็เลยรอดไปครับทรูออลสตาร์เนี่ยมองว่าอาจจะมองว่าเล่นอันตรายนะครับเหมือนเปิดปุ่มถีบเข้าไปครับ แล้วก็ทำให้วรุษ เจ็บไปด้วยนะครับก่อนที่บอลจะเข้าทางอิงส์ครับมาหาอุตสาห์
ก็ไม่ได้ เร่ง เท่าไหร่ครับโคโลวาง วางดูดดูดของจะได้ยิงโอ้โห ตรงนี้ต้องว่าปทุมแล้วครับอยู่ตรงนั้นก็เลยแก้ไขได้โอ้โห เหลือเกินกันได้อีกจังหวะนี้
เอาละครับเริ่มจะโชว์แล้วครับแดนนี่อิงส์ครับมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ บอล ยาวๆมาจากด้านหลังครับโอ้โหดูครับดูดบอลแรกไม่พอนี่กระดกไปต่อเลยนะครับแต่ว่าประทุมยังเกี่ยวไม่ได้หน่อยๆเลยครับไม่ไม่ยอมเสียเชิงครับ
เล่นท่าเดียวกันด้วย
โอ้ แต่หวดสูงขึ้นมาแบบแบบขู่อิงเลยนะครับไม่ให้ไม่ให้เอาศีรษะแหย่เข้ามาครับ
ครับ ว่ามาควิสอยู่ขวาบ้างแม่นกับเตเซล่า ขวาลิกกี้เลมเบิร์ตเลมเบิร์ตเลงแล้วเลงแล้วตัดโค้งโค้งมาได้โค้ง ของลอสซิเตอร์ แต่ว่าวลุดครับ
super save ครับ รอสซิเตอร์ไม่เข้าใจครับโอ้โหโขกจ่อๆแบบนี้ยังโดนปัดไปได้ยังไงครับ จอร์แดนรอสซิเตอร์ เจ้าหนุ่มวัยสิบแปดปีครับ แซงหน้าพุทธินันไม่ทันระวังนะครับโอ้โหโขก จ่อในกรอบหกหลาแล้วครับ แต่ว่า วรุษเมฆมุสิกครับ ยังเซฟทันครับไม่ยอมให้แสกหน้าไปนะครับบอลไม่หนีตัวเท่าไหร่ด้วยนะครับรอสซิเตอร์มงตรงตัวไปหน่อย
จะเปิดโดยเจ้าเตเซล่านะครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลตักโด่งโด่งไปอุ้ยสามคนเลยครับโอ้โห ขึ้นอย่างนี้โอ้โหซาโก้
โคกตุงเลยครับมามาดูซาโก้ครับโอ้โห ฤดูกาลที่แล้วในพรีเมียร์ลีกทำประตูไม่ได้ครับมามาทำได้ที่ ราชมังคลากีฬาสถานครับในทรูซูเปอร์โทรฟี่ โอ้โห มาได้ประตูเพิ่มครับในช่วงท้ายครึ่งแรกนี่เองครับลิเวอร์พูล
อ่าโชว์แฟนแล้วครับ ได้เสียงเฮครับ อ่าอยู่พื้นของทางซาโก้โอ้โหไปยืนอยู่สามคนไม่มีผู้เล่นของทางทรูออลสตาร์อยู่บริเวณนั้นเลยครับ
ดูครับโอ้โหเทคแทบจะแย่งกันเองด้วยซ้ำนะครับดีที่แลมเบิร์ตถอยมาแล้วไม่ถึงบอลนะครับบอลก็เลยมาลงที่ศีรษะของซาโก้ได้
อืม โอ้โห
โอ้ไม่มีคนคุมตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำนะครับถือว่าหลุดเลยครับการประกบตัวในกรอบเขตโทษของแบงค์ทางทรูออลสตาร์เกมนี้
อาจจะให้เสียงระเบิดถึงได้หดตัวนะครับ
อืม
ซาโก้ให้เสียงวันนี้โอ้โหแล้วโขกโขก ตรงนั้นมีพุทธินันคุมเสาอยู่แท้ๆแต่ว่าก็ เอาเปรียบได้ หรือว่าจักรพันธ์ เปิดครับเปิดให้โขกก่อนเลยอ้าวมีมีดูปิยชาติถามประพันธ์ว่า
เข้าซ้ายข้างถนัดแล้วด้วยครับแต่ยิงโด่ง โอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ ยังปลิ้นอยู่นะครับ เจ้าแมตต์ปิยชาติถามพันธ์ครับ ว่าที่แบ็กซ้ายตัวใหม่ของการท่าเรือ บอลเปิดเลยมาวงนอกแล้วครับก็เลยทำให้ปิยชาติได้จับนะครับบนเส้นสิบแปดหลาครับแต่ตะบันลูกนี้อาจจะต้องพยายามหนีบล็อกด้วยครับที่ซาโก้เข้าไปบีบนะครับ มันก็เลยหนีกรอบออกไปด้วยครับปลิ้นปลิ้นไปหน่อย แต่ก็มีจังหวะได้ลุ้นจบบ้างเหมือนกันครับ
ครับ
ทรู All Star ลิเวอร์พูลนำ True All Star อยู่สองประตูต่อศูนย์แล้วก็จบครึ่งแรกไป ด้วยสกอร์นี้ครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูจากลาซ่ามาโควิชนาทีที่สามนะครับแล้วก็มามาดูซาโก้นาทีที่สี่สิบสอง
ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันแล้วครับเกมเริ่ม ลิเวอร์พูลบุกจากซ้ายไปขวาแล้วครับลงเตะมุมด้วยไอฟ์เปิดมาเปิดมาเกี่ยวส้น <laughs> ลูกนี้เกี่ยวไม่หนักหน่วงของลาลาน่าครับ
ลิเวอร์พูลนี่เปลี่ยนครบสิบเอ็ดคนเลยนะครับยกทีมขึ้นมาเลย ยังไม่มีใคร
บอลของลิเวอร์พูลขึ้นทางซ้ายแล้วครับ ไม่ถึงแล้วจังหวะนี้มิก้าอ่านแต่ก็เสียบอลคืนให้กับทางลิเวอร์พูลคอนเดอร์โดนไขว้โอ้โหไขว้ตรงนี้อ่านดูจังหวะของของดำลาลาน่า
ตาข่ายครับโอ้โหสามศูนย์ครับลิเวอร์พูล ยอมรับครับเหมือนเหมือนกับยอมรับนะครับว่าการเข้าทำของลิเวอร์พูลลูกนี้สวยครับโกซิโก้ โอ้โหแนวรับก็ยืนหลุดตำแหน่งกันเหมือนกันครับ ไม่ไม่ได้เช็คล้ำหน้ากันอย่างพร้อมเพรียงนะครับมีตัวห้อยอยู่ การทำชิ่งของเฮนเดอร์สันโอ้โหโผล่ไขว้ลูกนี้เลยไม่ล้ำหน้าครับแล้วพอไม่มีตัวขยับมาปิดครับประทุมนี่ยืนประคองห่างๆนะครับลาลาน่า ก็เลยตัดสินใจยิงซะเลยครับ จะบล็อกอีกทีก็ไม่ทันประทุมโอ้โหแล้วทะลุลอดขามด้วยครับวรุษก็ได้แต่มองตามเลยครับทิ้งตัวไปไม่ทันครับบอล ผมกริบนะครับ
กดนะครับบอลของ ลิเวอร์พูลมาต่อเอนเดอร์สันทะลุช่องทะลุช่องโชบมาของโอริกี โอ้โห
ตวัดตามน้ำแต่โดนแย่ซะก่อนนะครับโอริกี โอ้ไม่ได้ยิงเต็มๆครับมีมิก้าครับ ที่ยังตามไปสกิดได้ก่อนนะครับทำให้หวดได้ไม่เต็มครับโอริกีเฮนเดอร์สันชิงจังหวะเดียวโอ้โหบอลทะลุช่องมาแบบคมอีกแล้วครับ ทะลุ คู่เซนเตอร์แบ็กเลยนะครับลาลาน่าเฮนเดอร์สันเบิ้ลเร็วครับให้โอริกีใช้ช่วงก้าวยาวๆเลยครับจะแซงจากด้านหลังแต่ว่ามิก้ายังกลับตัวทันนะครับแล้วจิ้มไปโดนขาโอริกีออก
เติมซ้ายเอกชัยหลุดเท้าหาครับดูจังหวะนี้ของทางลิเวอร์พูลเสาแรกโอ้โหโอริกี เข้าไม่ถึง
วืดไปครับโอ้โหทรูออลสตาร์รอดหวุดหวิดครับดูว่าต่อบอลแล้วจะจะเอาบอลออกมาจากแดนตัวเองได้หรือไม่ โอ้โหครึ่งหลังนี้ลิเวอร์พูลยิ่งเอาพวก ทีมชุดหลักชุดตัวจริงที่ ใช้งานในศึกใหญ่ครับลงมาเล่นนี่โอ้โหไล่บีบจนทรูออลสตาร์นี่ เป๋ไปเป๋มาครับ โอริกี้ไม่เจอบอลครับ จังหวะปั๊มกันแล้ว เปิดเข้ามาลูกนี้ครับ
ข้างในข้างในถึงแล้วเฮนเดอร์สัน ไอขยับ ออกไปที่เดนไอ ไอ ไหลต่อคลายไปชะงักแต่ก็ยังได้ยังได้อยู่มาชิปของเฮนเดอร์สันโอ้โห
โอ้โหโด่งไปหน่อยครับแรงไปนิดเดียวครับ เฮนเดอร์สัน เล่นลูกเทคนิคเลยครับลูกนี้ โอ้โห ชิปใส่อนุสิทธิ์เติมมีซึ่งเป็นผู้รักษาประตูตัวไม่ได้สูงใหญ่นะครับ จังหวะตวัดของคลายติดล็อกแล้วมาเข้าทางเฮนเดอร์สันนี่ ขอเลยนะครับปล่อยปล่อยมาโดยมิลเนอร์ครับ ปล่อยแบบปล่อยให้แล้ว ชิปนิ่มๆลูกนี้โอ้โหแต่ว่าก็ยังแรงไปหน่อยอยู่ดี
ก็ยัง สามศูนย์ เท่าเดิมครับ อาเลน ดูทะลุในเฮนเดอร์สันมีเพื่อนทางทางซ้ายถึงโอริกีครับดูอย่างนี้ของของโอริกีครองบอลได้หาช่องไม่มีอาราน่าอาราน่าปล่อยโอริกีไปต่อได้ขวาข้อลูกนี้โอ้โห
ชนเสาครับโอ้โหชนเหลี่ยมนอกออกไปครับดีวอกโอริกี ยังไม่ได้ลูกที่สี่ครับ โอ้โห ชิงกันลูกนี้แล้ว โอ้โหเพื่อนสกรีนให้ด้วยนะครับยิงผ่านมืออนุสิทธิ์ไปแล้วครับแต่ไปชนเสาซะครับ โอริกีเนี่ยครับฝากตัดจากซ้ายมาเลยครับให้ลาลาน่าลาน่าพิงมิก้าครับแล้วปล่อยให้โอริกีนี่รับช่วงต่อไปได้ครับ กระชากหนีปฏิภาณแล้วตวัดหักข้อครับ จาก super slow motion นะครับ นิดเดียวจริงๆครับ
เริ่มครองบอลได้ซิวกรมาซ้ายปฏิภาณ ไหลต่อนพพล <laughs> โดนฉกแล้วหาฉกเลยผู้จะสวนเอเดอร์สันวางให้กับคลายด่วนความเร็วด่วนความเร็วแล้วหลังดีกว่า เปิดเปิดมาเสาแรกโชคของโอโอลิกี้
โอ้โห อนุสิทธิ์เติมมีครับ ยัง super save หยุดเอาไว้ได้โอริกี้เซ็งเลยครับสองจังหวะติดๆที่น่าจะยิงได้ไปแล้วครับ กองหน้าตัวใหม่ ดูครับจังหวะ speed โอ้โหบอลตกแล้วนพพลหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับความเร็วของนาธานีเอลคลายครับจังหวะแรกนะไขว้ไปติดมิก้าแต่หันกลับมาเจอบอลพอดีนะครับแล้วไม่ไม่ได้เห็นว่ามีเพื่อนเติมมา ช่วยนะครับโอริกี้แต่ว่าโอ้โหระยะนี้ศูนย์หน้าก็ยิงอยู่แล้วครับ
ครับ
แต่ว่าติดปลายมืออนุสิทธิ์เหลือเชื่อครับปฏิกิริยาเร็วมาก
แล้วหน้าให้โอลิกี้เกี่ยวถึงโดนเดียวโดนเดียวของเจมิลเนอร์โอ้โหก็ยังไปตอนยังไม่พ้นนะครับยังมาต่อลิเวอร์พูล เดินหน้ากันใหม่เปิดมาเสาสองนพพลยอมเสียเตะมุมแหละครับ
โอ้โห โอ้ทิ้งไปได้ครับ การโฉบเติมขึ้นมาของ มิลเนอร์ครับโอริกี้นี่ไขว้หลังให้นะครับ คว้าไม่อยู่แล้วครับ มิลเนอร์แหวกเข้ามาได้แต่ยังบล็อกได้ดีนะครับปฏิภาณครับจังหวะสุดท้าย
งูโขงไม่ดีโขงไม่ดีอย่างนี้โอ้ดูกันโอลิกี้
โอ้โหเสาอีกแล้วครับเสาต้นเดิมข้างเดิมเลยครับ โอ้โหโอริกี้ วันนี้ดูจะไม่ใช่วันของเขาซะแล้ว โอ้โหนี่ผ่านอนุสิทธิ์ไปแล้วครับเนี่ย
นพพลอุตส่าห์พลาดให้แล้วนะครับ
โอ้โหหกชงแล้วกระโดดดีดลูกนี้เตรียมเฮอยู่แล้วครับโอริกี้ที่ไหนได้ครับ บอลไปชนเสาเหลี่ยมนอกครับด้านเดิมกับที่เขายิงไปชนก่อนหน้านี้ไม่นานครับ
เอาเล่นมาที่สเทลน้ำอาครับมาดูวันนี้ของทาง ตัว น่าเป็นธนานะครับน่าเป็นธนาที่ได้ซัดเมื่อสักครู่นี้ใช่ครับโอ้โห
อ่าใช่ครับ ธนาชนะบุตรครับ โอ้จอมยิงไกลครับ โอ้ดูครับบอลติดน้ำคราวนี้มาเข้าทางทรูออลสตาร์บ้างครับ ซ้ายมีเติมแต่ว่าธนาเห็นปากประตูเปิดอยู่ครับ เลยลองซัดดูครับโอ้โห มาไม่ถึงสเกิร์เทลครับบอลไปติดน้ำซะก่อนนะครับ
เล่นแบบไหนของปกรณ์ ของลิเวอร์พูลอยู่กันนั่นนะครับ สัญญาณมา ด้วยขวาของปกรณ์เปรมพักสลับแล้วเนี่ยครับโอ้โหโดนคานโอ้โห ยังตีไข่ไม่แตกครับว่า เราสองเก็บได้ไหมบอลของทรูออลสตาร์ที่เอกชัย เอกชัยตักตักคงโค้งมาโอ้โหโค้ มาครับดวงตาได้ลูกเตะอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหเล่นเอาสเกอร์เทลกับมินโยเล่ปวดเหมือนกันครับต้องตวาดเพื่อนเหมือนกันครับ ดูครับจังหวะปั่นลูกนี้ฉลับสเกอร์เทลเลยครับข้ามมือมินโยเล่ไปแล้วแต่ไปชนคานครับ
แม็กควาย ปัดบัตเรียดมามาถึงแอนเดอร์สัน
โอ้โหติดปลายมืออนุสิทธิ์เติมมีอีกแล้วครับ <laughs> เซฟเอาไว้ครับไม่ให้เอนโดมีสกอร์ครับ โอ้โหเซฟแหลกเหมือนกันนะครับ <laughs> ประตูสำรองในเกมนี้ของ True All Star จากแบงคอกยูไนเต็ด โอ้บอลเลยคือโอริกี้เนี่ยเป็นอะไรที่เพื่อนเปิดนี่เลยหมดครับ เดี๋ยวแรงบ้างเดี๋ยวตัดหลังบ้างนะครับนี่จังหวะแม็กควายมาตัดหลังโอริกี้มาถึงเฮนเดอร์สันยิงเน้นทางแล้วครับโอ้โหแต่ไวจริงๆครับอนุสิทธิ์เติมมี
ไปที่เสาสองโฉบมาโฉบย้อนสอนโอ้โห กว่าจะได้โอลิกีกว่าจะได้ได้แบบสุดสวยเลยครับโอ้โห
ได้แล้วครับโอ้โหเป็นการ
โอลิกีแล้วครับ
มงลูกเตะมุมบ้างเหมือนกันครับดีวอกโอริกี้ครับอ่านี่ เหมือนในครึ่งแรกแล้วครับมาได้ประตูที่สองในครึ่งเวลาจากลูกมงเตะมุมนะครับโอ้โหลิเวอร์พูลสี่ทรูออลสตาร์ศูนย์ครับ
บอลเช็ดคานแบบสุดสวยของทางโอลิกี
เฮนเดอร์สันเป็นคนเปิดเฮนเดอร์สันลงมาครึ่งหลังทำสองแอสซิสต์เลยนะครับ แล้ว take โอ้โหคือขึ้นได้ สูงเลยครับความสูงเขานี่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเซนติเมตรนะครับ โอ้โห take ลูกนี้ก็ทะยานมานี่ หมดสิทธิ์บล็อกเลยครับ โอ้โหบอลเช็ดใต้คานซะด้วยครับ
ครับ สี่ศูนย์
อ่า
ในช่วงท้ายเกมแล้วครับ
โอ้
ได้เสียงปรบมือจาก
ไปทำฟาวใส่ไอฟ์ครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่จอร์แดนไอฟ์นี่ถูกปล่อยยืมให้ดาร์บี้เคาน์ตี้ผลงานดีนะครับยิงห้าประตูจากยี่สิบเกมครับ
อ่า อ่าแล้วก็จบเกมเป็นว่าลิเวอร์พูลเอาชนะทรูออลสตาร์ไปได้
สี่ประตูต่อศูนย์ครับไม่มีทดเวลาครับแล้วก็ไม่มีการยิงซ้ำหน้าเลยนะครับ อ่าลิเวอร์พูลชนะแบบหมดจดครับสำหรับเกมแรกในพรีซีซั่นฤดูกาลนี้ครับ โค้ชซิโก้ก็ มาสนทนากับเบรนแดน โรเจอร์สครับจับมือกันหลังจบเกมครับครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ สองศูนย์ นะครับจากลาซ่ามาโควิชนาทีที่สามแล้วก็มามาดูซาโก้นาทีที่สี่สิบสองครึ่งหลังมาได้เพิ่มจากอดัมลาลาน่านะครับนาทีที่ห้าสิบสองแล้วก็ดีวอกโอริกี้ครับมงประตูปิดท้ายนะครับให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ทรูซูเปอร์โทรฟี่ ไปครองได้นะครับ ฝนก็ <laughs> อุตส่าห์มาหยุดตอนจบพอดี <laughs> ชุ่มฉ่ำกันไปทั่วหน้าครับ
<laughs> ไม่ไม่ได้ซาเม็ดนะครับหมดเม็ดเลยครับไม่มีฝนตกเลยครับตอนนี้
ซิมงมินโยเล่ครับลงมาครึ่งหลังนี่ เกือบไปเหมือนกันเกือบเสียประตูไปเหมือนกันนะครับ
อนุสิทธิ์ขอแลกเสื้อกับมิโยเล่ครับแบบนี้ นพพล
อ่าก็ยังจบลงไปแบบยิ้มให้กันได้ครับสำหรับการมาเยือนลิเวอร์พูลครั้งที่หกในประวัติศาสตร์ครับ
นพพลน่าจะแลกกับรอบหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาครับก็เป็นเป็นวันที่ชุ่มฉ่ำนะครับของเกมในวันนี้ในครึ่งแรกอาจจะดูร้อนอบอ้าวไปบ้างแต่ครึ่งหลังนี่บอกว่าโอ้โห อากาศ เย็นสบายนะครับ <laughs> ด้วยฝนโปรยปลายแต่แฟนๆก็ไม่หนีไปไหน
อ่า
ดูมิก้า คุยกับโจอาเลนหน้าเปลี่ยนกับโจอาเลนก็แบบนี้ มิก้าจุนุนศรี
ภาษาอังกฤษคล่องปรืออยู่แล้วนะครับมิก้า
ครับ ได้เสื้อแต่ไม่ได้ให้เสื้อเขาประกอบ
<laughs> ขออย่างเดียว <laughs> เสื้อ True All Star นี่ก็ถือว่าเป็นเสื้อประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับก็เก็บไว้ อ่าแฟนลิเวอร์พูลชาวต่างชาติครับ
นักเตะยอดเยี่ยมนะครับ ที่ วันนี้ได้แก่ จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ
ก็รับถ้วยจาก คุณธีรทนเกษมศรีณอยุธยาครับหัวหน้าสายงานการพาณิชย์และพัฒนาธุรกิจบริษัท ทรูวิชั่นส์กรุ๊ปจำกัด กัปตันทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับเฮนโด ความหวังในการทดแทนการจากไปของสตีเวนเจอราร์ดนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่พลาดเกมในพรีเมียร์ลีกแค่นัดเดียวนะครับสำหรับเฮนเดอร์สันดีๆครึ่งหลังน่าเสียดายเหมือนกันที่โค้ชซิโก้เองอาจจะไม่ได้มีโอกาสดูการ ครองบอลแบบปกตินะครับ
ใช่ครับ
การเล่นแบบปกติที่พวกนักเตะชุดหลังๆลงไปด้วยอุปสรรคของฝนที่ตกลงมา
อ่าครับนี่ก็เป็นที่ของแชมป์นะครับ ใน True Trophy True Super Trophy ครับ อ่าขึ้นมารับเหรียญรางวัลก่อนแล้วก็ ชูถ้วย
อย่างที่เรียนนะครับ จะมาเล่นใกล้บ้านเราอีกรอบหนึ่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่จะถึงนี้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับในสนามกีฬาแห่งชาติบูกิตจาลิวนะครับเชื่อว่าน่าจะมีแฟนบอลบ้านเรานี่ตามไปด้วยเหมือนกัน
Thank you so much. Thank you so much. Thank you very much. Thank you for coming. Thank you.
ก็หวังว่าจะได้เห็นภาพความประทับใจแบบนี้นะครับจากสโมสรลิเวอร์พูลอีก ครั้งหนึ่งนะครับ
Thank you very much.
ความพิเศษในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์และ ทรู คอร์ปอเรชั่น
รอคนสุดท้ายเนี่ยครับเฮนเดอร์สันขึ้นมาแล้วครับแล้วก็จะ ท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนะครับประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ร่วมกับคุณสุภชัยจิรมนนท์ครับกรรมการบริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ประธานและประธานคณะกรรมการ ผู้บริหารบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับที่จะมอบถ้วยกับ จอร์แดนเอนเดอร์สัน
Man of the Match แล้วก็กัปตันทีมลิเวอร์พูลครับกำลังจะได้ ชูถ้วย True Super Trophy
ครับ
กัปตันทีมคนใหม่ครับรับมอบถ้วย จับไม้จับมือกับท่านสุวัสดิ์แล้วก็คุณสุภชัยนะครับแล้วก็ชูถ้วย True Super Trophy ลิเวอร์พูลทัวร์ สองพันสิบห้า ครับจบลงอย่างสวยงามนะครับ
ครับ
อ่าโคโลตูเร่ก็ยิ้มร่าเลยครับกับ ถ้วย True Super Trophy นะครับ แล้วก็คงจะมีโอกาสครับสำหรับชาวไทยนะครับที่จะได้ดู True Super Trophy ในปีถัดๆไปนะครับ ด้วยเสียงตอบรับแล้วก็ความประทับใจที่ดีแบบนี้
ในช่วงท้ายก็จะเป็นการถ่ายรูปหมู่ของแขก วี พี รวมกับนักเตะทั้งสองทีมนะครับ
ครับ วันนี้แฟนๆก็มาเนืองแน่นสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ คือ ก็ต้องบอกว่าการจัดการแข่งขันระดับนี้ก็คงจะต้องใช้สนามแห่งนี้แหละนะครับ เพื่อรองรับผู้ชมปริมาณมากขนาดนี้ ก็ได้ประสบการณ์กันไปครับตั้งแต่ True All Star หลายๆคนก็เป็นพวกดาวรุ่ง ที่เตรียมจะป้อนเข้าสู่ทีมชาติเป็นกำลังหลักในอนาคตรวมไปถึงพวกนักเตะที่ เตรียมจะกลับมาสู่ทำเนียบทีมชาติอีกครั้งหนึ่งหลายๆคนด้วยนะ อ่าก็ สวมเสื้อทีมที่รักครับอาจจะเปียกปอนกันไปบ้างครับวันนี้ แต่ก็มีความ